สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับ ผมโค้ชยอดครับ แล้วก็ตัว จี แอล General ตอนนี้เราอยู่กับการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day กันครับ Time Frame Day เหมือนเดิมครับ ราคาสามารถ break out ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ที่บอกว่าราคาสามารถ break out ตัวปากสามเหลี่ยมนี้ได้นะครับ ให้มองหน้า buy อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สองเจ็ด สองแปด นะฮะ เหมือนที่บอกนะครับ เนี่ยไว้ดูแนวตรงนี้นะเนี่ยครับ นี่แนวเดิมตรงนี้เนี่ยฮะ สองเจ็ดสองหก สองเจ็ดสองแปดนะนี่ไปทดสอบแนวต้านเลยคือทะลุดันขึ้นไปยาวเลยทะลุตั้งแต่ตัว สองหกเก้าศูนย์ แล้ววิ่งรันยาวขึ้นไปนะครับ ตลอดเมื่อวานทั้งวันเนี่ยก็คือเป็นเน้นหน้า buy จะปลอดภัยกว่าตามที่วิเคราะห์ไว้ให้นะครับ ส่วนวันนี้ครับ วันนี้มีโอกาสที่ราคาจะทะลุตัว สองเจ็ดสองหก สองเจ็ดสองแปด ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่แนวต้านถัดไปก็จะอยู่โซนด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะ เข้าจังหวะไหนดี ในส่วนของตัว Trend Box นะครับ ยังคงเน้นเป็นหน้า buy ชัดเจนตัว Sto Volume นะครับ ดันขึ้นในโซนของโซนหน้า buy เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกครับ เน้น buy วันนี้ก็ยังคงปลอดภัยกว่าเหมือนเดิมครับ มาดู Time Frame เอช สี่ ครับ Time Frame เอช สี่ ตัวแท่งเทียนนะครับ สามารถยืนอยู่ใน pivot ได้นะครับ หลังจากที่มีการทดสอบแนวต้านที่ สองเจ็ดสองห้า สองเจ็ดสองแปด นะครับ แล้วก็ย่อลงมาทดสอบตัว pivot อีกครั้งที่ สองเจ็ดศูนย์เก้า ในราคากำลังดันกลับขึ้นไปนะครับ โดยวันนี้มีเป้าหมายขาขึ้นนะครับ เป้าแรกนะครับ ที่กรอบบนตัว เอส ซี คือ สองเจ็ดสามหนึ่ง นะครับ นี่คือเป็นเป้าหมายที่วางไว้เลยนะครับ ที พี หนึ่ง สองเจ็ดสองสาม ที พี สอง สองเจ็ดสามหนึ่ง ครับผม ดังไว้เลยนะวันนี้ โดยที่เงื่อนไขคือไม่หลุด pivot นะครับ ถ้าหลุด pivot มีโอกาสลงมาทดสอบที่ สองหกเก้าหก แล้วก็ สองหกแปดแปด นี่คือโซนแนวโซนรับเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนนี้ก็คือโซน sell นะครับ Trend Box เหมือนเดิมครับ ยังบอกหน้าหน้า buy แล้วก็ตัว Volume ดันขึ้นชัดเจน ไม่รู้ time frame เอช หนึ่ง ที่เราใช้วันนี้ในการเทรดครับ Time frame เอช หนึ่ง นะครับ เหมือนที่ว่าไว้ครับ ตัวราคาแท่งเทียนนะครับ สามารถยืนอยู่ใน pivot ได้นะครับ ตอนนี้มี เอฟ วี จี ด้านบนคอยคอยกดไว้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่รอเข้านะครับ อาจจะรอเข้าที่ตรงโซนด้านล่างคือ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ ถึง สองเจ็ดศูนย์เก้า แนวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดแนวตรง สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งแปด ขึ้นไปก็มองไปที่ ที พี หนึ่ง นะครับ สองเจ็ดสองสาม แล้วก็ ที พี สอง ที พี สุดท้ายก็คือ สองเจ็ดสามหนึ่ง สำหรับค่ำคืนนี้เป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ โดยที่ Trend Box ชัดเจนครับ บ่งบอกหน้า buy ชัดเจน แล้วก็ Sto List ตัว เอส สี่ นะครับ จะมีตัดลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ Volume กำลังกดกดกดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบตรงโซน pivot นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่มีออเดอร์สำหรับรอเข้าตรงนี้ได้ แต่วันนี้เน้น buy จะปลอดภัยกว่านะครับโดยเป้าหมาย ที พี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ สองเจ็ดสองสาม ที พี สอง อาร์ สอง สองเจ็ดสามหนึ่ง ถ้าหลุด pivot ไปก็ไปรอเก็บ สองเจ็ดศูนย์สอง แล้วก็สองหกเก้าหก แล้วก็สองหกแปดแปด นะครับ เป็นแนวรับครับผม โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้ไปเจอเทรดสดชนข่าว เออไม่ใช่ชนข่าวสิ Talk and Trade นะครับ ตอนเที่ยงตรงกับผมโค้ชยอด จี แอล นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากใช้ตัว จี แอล General แบบนี้ดูง่ายๆเทรดง่ายมีกรอบราคาชัดเจน มีแนวทางชัดเจนว่าควรจะเทรดด้านไหนนะครับ สามารถติดต่อที่ add ไลน์นะครับ แอดมาที่ @gnclub มีตัว at ตัว G ตัว N C L U B Club แอปเขียวนะครับ คุณได้ไปทดลองใช้ฟรีตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้เลยนะครับผม โอเค วันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ